คุณนิรมัยเนี่ยเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของ กระเพาะอาหาร เป็นแผลในกระเพาะอาหารใช่ไหมครับ แล้วก็เคยมาพูดคุยกับเราแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ตอนนั้นตอนนั้นอาการเป็นยังไงครับ
ตั้งแต่แรกก่อนที่จะเริ่มทานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็
ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะก็คือเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็คือเป็นโรคเรื้อรังอะค่ะซึ่งเป็นมานานตั้งแต่สมัยเรียนอาจจะประมาณสิบปีมาแล้วอะค่ะ
ครับ ทราบไหมว่าสาเหตุที่เป็นโรคกระเพาะเพราะอะไรเอ่ย
อ่าเป็นภาวะเครียดอะค่ะก็คืออาจจะเป็นภาวะทานกาแฟด้วยแล้วก็มีการอ่านหนังสือหรือว่าเครียดจากการเรียนอะไรเงี้ยด้วยอะค่ะ
อืม เรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
อ๋อเรียนคณะเภสัชค่ะ
อ๋อเป็นลูกศิษย์อาจารย์อำไพป่ะฮะแสดงว่าคุณครูดุสิฮะ
ไม่ดูค่ะใจดีค่ะ
อ้าวแล้วเครียดทำไมล่ะฮะ
บางทีมันต้องอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการสอบใช่ค่ะ
อ๋ออยากทำให้ดีใช่ไหมฮะอ๋อตั้งใจเรียนนะครับเครียด ดื่มกาแฟ ทานอาหารไม่เป็นเวลา อาการมันรุนแรงถึงขั้นไหนฮะ
รุนแรงถึงต้องเข้าโรงพยาบาลก็มีเพราะว่าปวดมากเงี้ยค่ะเวลาเรานอนอะไรเงี้ยก็ต้องสะดุ้งตื่น
อืม
ค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็คือมีการจุกแน่นมากจนทนอาการไม่ไหวนะคะแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะเพื่อรับการฉีดยาเพราะว่ารับประทานยารักษาโรคแล้วมันก็ยังไม่ทุเลาลงนะคะ
ครับ อืมก็คือได้แต่ประคองไปเรื่อยๆหมอก็ไม่ได้บอกว่าจะหายหรือไม่หายด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าจริงๆรู้อยู่แล้วค่ะว่ามันไม่หายขาดมันอยู่ที่พฤติกรรมการปฏิบัติตัวด้วยอะค่ะ
ครับครับแล้วทำยังไงล่ะครับถึงตัดสินใจว่าอ่ะในเมื่อทานยายังไงมันก็ไม่หายขาดอยากจะเป็นคนปกติกับเขาไม่อยากมีอาการที่จะต้องนอนสะดุ้งตื่นกลางคืน
ค่ะ เพิ่นเจอกับอาจารย์แล้วก็ปรึกษากับอาจารย์นะคะแล้วก็ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อาจารย์ทำวิจัยอยู่อะค่ะก็คือเกี่ยวกับโรคกระเพาะอะค่ะ
ครับ อือหือ
ก็มาร่วมเป็นอาสาสมัครให้อาจารย์แล้วก็ร่วมทานผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นบีมแคปซูลนะคะ
ครับ ก็คืออาจารย์นำไพเองก็เป็นหนึ่งในคณะนักวิจัยก็คือ Operation บิม ของเรานะครับที่ จะต้องมีผู้ที่เข้าร่วมโครงการในการที่จะทดสอบนะครับแล้วก็ ดูซิว่าปฏิกิริยาของสิ่งที่เราให้แต่ละคนรับประทานเข้าไปนั้นมีผลอย่างไรกันบ้างตอนเข้าร่วมโครงการนั้นอาจารย์ให้ให้ทำยังไงบ้างฮะ
ก็คือให้ตัวผลิตภัณฑ์นะคะให้กลับไปที่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็รับประทานแล้วก็จะมีเป็นลักษณะของการทำแบบสอบถามอะค่ะถึงอาการที่เกิดขึ้นหลังจากรับประทานผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะคะ
ครับ อืม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตวกกลับไปที่อาจารย์นภัยนิดนึงนะครับตอนนั้นอาการของคุณนิรมัยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือเขาปวดท้องมากอะฮะตอนที่เข้ามาปรึกษาก็หน้าซีดเลยแล้วก็ทำงานไม่ได้คือเขาเป็นเภสัชกรประจำร้านที่อาจารย์ก็ดูแลอยู่
ครับ อืมฮึ
แล้วก็เขาทำงานไม่ได้เพราะปวดท้องมาก
ครับ
แล้วก็พอดีมีโครงการอันนี้ก็เลยถามเขาว่าจะเข้าร่วมไหม
ครับ
ซึ่งเราก็มีใบ ที่ยอมเข้าร่วมอะไรเนี่ยให้เซ็นอะไรแล้วก็มี
อ่าฮะใบแสดงความยินยอม
มีคำถามต่างๆซึ่งให้ตอบเป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ไปว่าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เป็นยังไงผ่านไปถึงอาทิตย์ที่สองเป็นยังไงตอนนั้นให้ทานอยู่สี่อาทิตย์นะฮะวันละสองเม็ด
ครับ อือฮึ อืม
ก่อนนอน
ครับ
ฮะ
พฤติกรรมการรับประทานเปลี่ยนไปไหมครับหลังจากที่เข้าร่วมโครงการ
หมายถึงว่าได้ปรับพฤติกรรมการทานอาหารหรืออะไรไหมก็คือจริงๆแล้วค่ะทุกอย่างมันต้องใช้หลายๆปัจจัยร่วมกันก็คือต้องปรับด้วยอะค่ะ
ใช่ใช่ ก็ต้องปรับด้วยนะครับหลังจากผลการทดลองแล้วส่วนตัวผมเชื่อว่าผลเนี่ยอาจารย์คงได้ละนะครับแต่เดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายผลตอนหลังแต่ว่าคุณนิรมัยผลกับตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ผลที่ได้รับก็คือหลังจากคือช่วงนั้นอะช่วงก่อนที่จะทานก็คือมีอาการอยู่ใช่ไหมคะพอทานไปแล้วก็คือประมาณวันที่สามอะค่ะอาการที่เป็นนะคะจุกแน่นอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นอาการปวดท้องกระเพาะหรือว่าเวลานอนแล้วสะดุ้งตื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะทุเลาลงด้วยเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ไม่ได้เอาใจอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เอาใจค่ะนี่จริงๆค่ะ
ส่วนตัวเลยนะฮะ
อันนี้ส่วนตัวค่ะ
อันนี้ต้องด้วยจรรยาบรรณของตัวเองด้วยนะฮะเพราะเป็นเภสัชกรเหมือนกันอาจารย์ครับหลังจากโครงการที่ทดลองในเรื่องของการให้ผู้ป่วยที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารรับประทานบิมมันเข้าไปทำอะไรครับ
สำหรับบิมนี้ก็จะมี จี เอ็ม วัน ที่ช่วยลดการอักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นอาการอักเสบอะไรต่างๆก็จะลดลง
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง จี เอ็ม วัน นี่ก็มีฤทธิ์ที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วย ทีนี้แผลกระเพาะอาหารเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเชื้อแบคทีเรียที่เราเรียกว่า Helicobacter pylori นะคะก็เข้าใจว่าอันเนี้ย จี เอ็ม วัน ก็ไปจัดการด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการลดการอักเสบของมันเนี่ยมันจะผ่านมาทาง interleukin วัน
ครับ
นั่นก็คือเชื้อเนี่ยมันจะปล่อย toxin
ครับ
แล้ว toxin ตัวนี้ไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งของ interleukin วันที่จะทำให้เกิดการอักเสบแบบเรื้อรังไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ซึ่งพวกนี้ลดลงอาการต่างๆมันก็ลดลงได้
ส่วนตัวของคุณนิรมัยเองก็คือหลังจากเข้าโครงการแล้วตอนนี้ยังรับประทานต่อเนื่องไหมครับ
ค่ะยังรับประทานต่อเนื่องอยู่แต่ว่าก็คือจะลดปริมาณในการรับประทานลงอะค่ะจากเดิมจะรับประทานสองแคปซูลก่อนนอนใช่ไหมคะก็จะลดลงเหลือหนึ่งแคปซูลก่อนนอนแล้วก็ใช้วิธีของการปรับตัวค่ะหรือพฤติกรรมในการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยด้วยเลยอย่างร่วมด้วยซึ่งถ้ามีภาวะเครียดบ้างก็เพิ่มเป็นสองแคปซูลก่อนนอนนะคะ
ครับ อืม ภาวะเครียดหมายถึงว่าตัวเองส่วนตัวจะรู้เลย
ใช่ค่ะ
มันจะมีอาการอะไรตามมาฮะ
ก็คือจะมีการจุกแน่นขึ้นมาค่ะแล้วก็ บางทีก็คืออาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยค่ะแล้วแต่ช่วงก็คือแล้วแต่ช่วงว่าเกิดภาวะเครียดมากแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ แสดงว่ายังมีไปพบแพทย์อยู่
ไปพบแพทย์เข้าโรงพยาบาลนี่ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วแต่ว่ายังมีอาการเหล่านี้อยู่ ซึ่งพอรับประทานพอมีอาการที่จะแบบรู้รู้ตัวว่าเหมือนกำลังจะเครียดจะมีอาการจุกแน่นขึ้นมา ก็จะรับประทานลง
ค่ะก็คือจะเพิ่มเพิ่มปริมาณในการรับประทานลง
อือฮะ
ก็คือจำนวนครั้งในการเป็นมันลดลงอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างอาการอย่างนี้นี่ถือว่ายังหายไม่ขาดหรือว่าอาจารย์หรือว่า
คืออันนี้มันขึ้นอยู่กับสภาวะของร่างกายนะคะ
ครับ
ว่าเราจะหายขาดหรือไม่หายขาด อย่างนี้เขาทำงานมันก็มีความกดดันเรื่องยอดเรื่องเป้าเรื่อง target อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
<laughs> เออเออ
ถ้าไม่ถึงมันก็มีสิ่งที่จะตามมาว่าทำไมมันถึงไม่ถึงอะไรนี่มันก็จะเกิดความเครียดแล้วเขาก็จะต้องเขียนแผนงานว่าโอเคนะยอดคุณตกคุณจะต้องทำยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความกดดันที่ที่ก่อให้เกิดความเครียด
ครับ อืม เอออือฮะ ครับ
ซึ่งถ้าเครียดอย่างเงี้ยมันก็แน่ๆละมันจะต้องมีอาการนะฮะ
ก็ตรงกับที่คุณหมอบอกตอนแรกว่ารักษายังไงก็ไม่หายใช่ไหมฮะ
แต่เราควบคุมได้
แต่ควบคุมได้นะครับซึ่งโดยทุกวันนี้แล้วถือว่าปกติละ
ถือว่าดีขึ้นแล้วก็คุณภาพชีวิตค่อนข้างดีขึ้นละกันค่ะ
คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าสวยขึ้นจนผมจำไม่ได้นะฮะเพราะบอกออกมาตั้งแต่ปีห้าสองแล้วเจอกันตอนนั้นกับตอนนี้นี่คนละเรื่องเลยอาจารย์ครับอาจารย์พิเชษฐ์พอจะบอกได้ไหมครับว่าผลข้างเคียงกับคุณนิรมัยมีอะไรบ้าง
คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ย
ครับ
ผิวจะสวยขึ้น
อืม
ในอาทิตย์แรกเลยจะสัมผัสได้ถึง ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในการ ยกระดับคุณภาพของผิว
ครับ
นะครับ ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะเลยลืมเลย
เออแหมกำลังจะบอกว่ามีผลข้างเคียงอย่างอื่นด้วยไหมครับ
ครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากสารที่เรานำมาจากพืชห้าชนิด ก็คือมังคุด
ครับ
ถั่วเหลืองงาดำฝรั่งแล้วก็บัวบกนะครับ
อืม
แล้วเราก็สกัดมันออกมาในลักษณะที่เอาแต่ยอดของสรรพคุณของผลิตภัณฑ์มาแล้วก็ผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ
ครับ อืม
เสริมประสิทธิภาพหมายความว่าหนึ่งบวกหนึ่งไม่ใช่สอง
ครับ
หนึ่งบวกหนึ่งกลายเป็นสี่
อืม
สี่บวกสี่ไม่ใช่แปด สี่บวกสี่กลายเป็นสิบหก
ครับ
ลักษณะการเสริมประสิทธิภาพอย่างนี้หลายๆครั้งเราก็ได้สรรพคุณที่มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในสุดเราก็ได้สุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเมื่อกี้อาจารย์อำไพพูดถึง interleukin one interleukin one เนี่ยมันลดลงไปจากการใช้แคปซูลนี้เพราะว่าจากการที่เราให้ผู้บริโภคใช้แคปซูลสี่แคปซูลต่อวันแล้วก็เป็นเวลาสิบห้าวัน
ครับ
แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาเราก็พบว่ามันมีปริมาณของ ที เอช หนึ่ง T helper cell หนึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะฮะที่
ครับ
ชนิดที่สามารถทำให้ร่างกายจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น
อืม
มีปริมาณมากขึ้นนะปริมาณมากขึ้นและ ที เอช หนึ่ง ตัวเนี้ยในหลักของการภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันวิทยาก็คือว่ามันจะไปกดปฏิกิริยาของ ที เอช สอง
ครับ
คือ T cell helper ตัวที่สอง
อืม
ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบใน
อืม
ในที่
กระเพาะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมี ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น มันก็ไปกด ที เอช สอง
ครับ
อาการอักเสบนั้นก็ก็ลดลง บวกกับกับความสามารถในการจัดการกับแบคทีเรีย
อืม
ของ จี เอ็ม วัน
ครับ
นะซึ่งเมื่อได้รับการสัมผัสเมื่อมีการสัมผัสกับเชื้อเมื่อกับกับ จี เอ็ม วัน นะครับ
ครับ
แล้วประการที่สองที่เรามักจะลืมไปเสมอก็คือว่า จากการที่ ที เอช หนึ่ง มันเพิ่มขึ้นตรงเนี้ย
อืม
มันก็เพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาว
ครับ
ที่จะจัดการกับเชื้อ H. pylori
อืม
ซึ่งไปเกาะกินผนังลำไส้อยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ด้วยเหตุผลประการทั้งปวงนี่แหละครับก็เลยทำให้อาการเนี้ยดีขึ้นโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
ครับ